สวัสดีครับพบกับรายการหิวรีวิวอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิว เครื่องดื่มชูกำลังครับ
36 ขวด
36 ขวดนะฮะอันตรายนะครับห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดเดี๋ยวเราเล่าเรื่องเครื่องดื่มชูกำลังก่อนดีกว่าเจ้าแรกของโลกนะฮะผลิตที่ประเทศสกอตแลนด์นะปีพ.ศ. 2444 ครับประเทศแรกของเอเชียก็คือญี่ปุ่นยี่ห้อแรกของเอเชียก็คือลิโพวิตันดีนี่ลิโพวิตันดีเจ้าแรกของเอเชียนี่เราจะมาเริ่มกันที่ M150 ไม่มี limit ชีวิตเกิน100นะครับที่เขาบอกว่าห้ามดื่มเกินมา2ขวดนะครับเพราะว่ามีนักบาสคนหนึ่งนะครับเขาดื่มไปถึง4ขวดแล้วก็ไปเล่นบาสเขาก็ตายนะครับเขาก็เลยออกกฎหมายกำหนดว่าห้ามดื่มเกินมา2ขวดผลิตโดยบริษัทโอสถสภานะครับ M150 ค่อนข้างที่จะหวานพอสมควรแล้วก็มีรสชาติขมนิดๆปลายๆแต่ถ้าเกิดเราแช่เย็นๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคให้พลังงานทั้งหมด50กิโลแคลอรี่นะครับเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆจุดประสงค์เขาเนี่ยไม่ใช่ว่ากินแล้วให้มีพลังนะแต่เขาว่ากินเอาไว้และสำหรับเพื่อชดเชยพลังงานที่เสียไปแล้วหมีคอมมานโด original 80กิโลแคลอรี่กลิ่นนี้ออกแนวคล้ายๆแบบลิโพอ่ะ หวานกว่า M100 นิดนึงนะฮะแล้วก็รสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าก็เป็นกลิ่นเดียวกันแหละกลิ่นแบบผลไม้รวม T-Polex L กระทิงแดงสูตรก่อตั้งเขาใช้ชื่อว่า T-Polex L นะฮะ70กิโลแคลอรี่พี่แมนบอกนี้ดีดมากๆหอมอ่ะหอมๆแล้วก็รสชาติแบบค่อนข้างเข้มข้นเลยอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นเข้มข้นอ่ะแล้วก็มีความหอมสมัยเด็กที่เราเคยไปขอผู้ใหญ่กินอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เขาก็จะรินให้เราฝาหนึ่งอ่ะกลิ่นมันจะเป็นแบบนั้นเลยเพราะสมัยก่อนคือเขาก็จะกินไอ้นี่แหละ T-Polex L กันกระทิงแดงแบบธรรมดา110กิโลแคลอรี่
กินอะไรอ่ะ
กินผลไม้รวมเด็กห้ามกินเดี๋ยวดีดเหมือน T-Polex L แหละแต่เจือจางกว่านิดนึงก็คือรสชาติก็เจือจางลงมาเพราะว่าขวดมันใหญ่กว่า Rangers เมื่อก่อนชื่อยี่ห้อ Ranger นะครับแล้วก็ หลังๆน่าจะโดนเรื่องภาษาการใช้ภาษาเนี่ยเขาเลยเปลี่ยนชื่อเป็น Rangers 80กิโลแคลอรี่นะครับ อันนี้กินแบบออกแนวตุ๊ตตี้ฟุตตี้แบบหวานๆอ่ะ รสแม่งไม่เหมือนใครว่ะรสแบบ ตุ๊ตตี้ฟุตตี้แท้ๆถัดมานะครับอันนี้เป็นยี่ห้อโปรดของผมนะผมกินเป็นประจำคือผมก็จะกินคาราบาวแดง90กิโลแคลอรี่กลิ่นก็แบบจางๆหน่อย อันนี้มันออกแนวแบบตุ๊ตตี้ฟุตตี้คล้ายๆแรงเยอร์แต่ว่ามันจะจางกว่าแล้วก็ความหวานจะค่อนข้างน้อยกว่าแล้วก็ รู้สึกว่ากินแบบ จิบๆอ่ะจิบๆเพลินๆอ่ะโอเคเลยฉลามบุก
อันนี้ขวัญใจคนใต้
ฉลามบุก ขวัญใจคนใต้เหรอ อันนี้กินแบบยาๆหน่อยไม่ค่อยหวานนะครับถัดมามังกรทองว่ะ
นี่หายากมาก
หายากมากด้วยพี่แมนบอกนะครับ
ซื้อมาจากจังหวัดนครนายก
80กิโลแคลอรี่ตัวฟอนต์แม่งเป็นแบบตัวหนังสือแตกๆหน่อยเหมือนพวกหนังจีนอ่ะอันนี้สีออกแนวใสๆ รสเหมือนหมากฝรั่งไอเนี่ยหมากฝรั่งบิ๊กบลูมอ่ะที่เราเคยกินตอนเด็กๆอ่ะโบราณโบราณหน่อยอ่ะตามโลโก้เขาเลยอ่ะ นี่ผสม zinc ด้วยนะครับถัดมาลิโพวิตันดีนะครับเจ้าแรกของเอเชีย เฮ้ยกลิ่นดีว่ะ พวกแบบยาแก้ไออ่ะออกแนวยาหน่อยรสชาติเข้มข้นแล้วก็มันจะเป็นแนวแบบไม่เหมือนอันอื่นอ่ะมันจะออกแบบยาหน่อยน่าจะดีดกว่ายี่ห้ออื่นโวลต์ผสม zinc นะครับให้พลังงาน80กิโลแคลอรี่ขวดเป็นพลาสติกว่ะ กลิ่นมันแบบเหมือนกลิ่นจักระแลแขกบางๆอ่ะลองซื้อมาดมดูเดี๋ยวก็เป็นออกแนวซ่าๆนะครับเครื่องดื่มชูกำลังแบบซ่าๆแล้วก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะมันมีกลิ่นอย่างนั้นจริงนะลองซื้อไปดมดูเดี๋ยวเราแบ่งเป็นหลายๆหมวดหมู่แหละนี่ก็คือจะเป็นแบบพวก extra ทั้งหลายนะ M150 Strong Original อันนี้เพิ่ม D ribose นะครับนี่พลังงาน130กิโลแคลอรี่ จืดๆบางๆเหมือนเอา M100 ขวดธรรมดาไปเจือจางอีกสัก1 ส่วน 3เท่าแล้วก็ผสมนู่นผสมนี่เข้าไปกระทิงแดง extra extra อาจจะแบบขวดใหญ่ขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย ผมก็จะดีดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เจือจางความเข้มข้นของมันลงมาแต่ว่าอาจจะแบบแล้วเอาไปเติมอย่างอื่นมากขึ้น พวกวิตามินพวกอะไรเงี้ยจะใส่มากขึ้นนี่ก็กระทิงแดง extra เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น extra แบบฝาดำ คือผสม zinc เพื่อมันความแมนเพิ่ม zinc นะครับช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย หรือวะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบหนุยๆกว่าอันเมื่อกี้มันจะเป็นมีความกลมๆกว่าไม่พุ่งไม่แหลมเครื่องดื่มที่มันมี zinc อ่ะมันจะมีกลิ่นนึงอ่ะที่คล้ายๆกันอยู่ลิโพพลัสนะครับลิโพพลัสสูตรน้ำตาลน้อยกว่าผสมน้ำผึ้งธรรมชาติว่ะ อันนี้เหมือนแม่งเหมือนที่เคยกินตอนเด็กๆกินแบบยาๆหน่อยก็เป็นรสยาๆแบบแต่ว่ามีความแบบมีความน้ำผึ้งอ่ะคาราบาวนะครับกลิ่น green apple เย็ดแค่เขียนตรงนี้นะครับ winner winner chicken dinner คือมันจะเป็นคำพูดของคนจีนคนหนึ่งที่แบบว่าพอเล่นไพ่แล้วชนะอย่างเงี้ยเขาแบบเฮ้ยวันนี้กูได้กินไก่แล้วเว้ยอะไรเงี้ยพลังงานแค่40กิโลแคลอรี่เองมีแจก item เกม PUBG ด้วยนะ เด็กที่เล่น PUBG มันจะกินเครื่องดื่มนี่เหรอวะ กลิ่นแม่งก็เป็นน้ำแอปเปิลเลยอะเหมือนน้ำแอปเปิลแต่ว่ารสมันจะแบบตุ่นๆหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยหวานนะขมๆนิดๆเครื่องดื่ม Red Bull Extra นะครับ New Gun Bar เติมความฟิตกับเกมยอดฮิตในตำนานแจก item ฟรีอีกแล้วนะครับคือ พลังงาน120กิโลแคลอรี่กลิ่นก็เหมือนกระทิงแดงอ่ะ โหแต่จางๆเลยแต่หวานฉลามผสมกระชายดำเว้ยโสมเกาหลีสกัด คนกินพวกนี้ส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชายไงก็จะมีผสม zinc ผสมกระชายดำนั่นแหละจะได้ปึงปัง กลิ่นเหมือนเนี่ยกลิ่นเหมือนยางลบอ่ะเคยกินยางลบอ่ะ
เออเออ
ยางลบแบบยี่ห้อสเตตเลอร์ขาวๆอ่ะเนี่ยกลิ่นอย่างนั้นเลยกลิ่นเหมือนยางลบในฝามีให้เขียนให้กำลังใจนะครับบุกไปด้วยกันจับชีพจรแป๊บ M150 ผสมกระชายดำกับน้ำผึ้ง เหมือนกันเลย ไม่ถึงกับเหมือนยางลบมากแต่แบบกลิ่นมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างฉลามเมื่อกี้กับลิโพวิตันดีเพราะว่ามันมีกลิ่นของน้ำผึ้งไงค่อนข้างเข้มข้นมากเลยทีเดียวชาร์กนะครับขวัญใจวัยมันนะฮะชาร์กนี่คือเขาโปรโมทว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้ไปเป็นมิกเซอร์สำหรับผสมเหล้าผสมวอดก้าอะไรเงี้ยชาร์กจะดังมากแล้วเขาจะทำการตลาดไปในด้านนั้นนะครับอันนี้เป็นคาเฟอีนจากธรรมชาตินะฮะแล้วก็น้ำตาล 0% พลังงานทั้งหมด0กิโลแคลอรี่นี่เจ๋งตรงนี้แต่ห้ามดื่มเกินวัน2กระป๋องนะเพราะหัวใจจะสั่นแล้วนอนไม่หลับแล้ววันนี้กูจะนอนหลับไหมเนี่ย กินแบบ summer breeze หน่อย breeze breeze หน่อยเหมือนเวลาเราแบบไปคลับหรูๆตามแบบริมทะเลอ่ะมันจะเป็นกลิ่นแบบ สดชื่นอย่างนั้นอ่ะ แต่พอตัวน้ำไม่ใช่เลยนะฮะเหมือนเงา M150 อ่ะไปเทใส่โซดาความหวานมันหวานมาจากน้ำตาลเทียมอ่ะแต่คือเอาไปผสมเหล้าอย่างที่ผมบอกอ่ะน่าจะอร่อยชาร์กคูไบแบบ less sugar ครับน้ำตาลน้อย เหมือนกันกับเมื่อกี้แต่อันนี้จะหวานกว่าแต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบอันสีน้ำเงินเมื่อกี้มากกว่าโวลอันนี้นะครับโวล 3G อ๋อผสมจินเซนผสมโสมนะฮะ อันนี้กลิ่นดีนะพลังงาน60กิโลแคลอรี่รู้สึกเริ่มรู้สึกใจสั่นนิดๆโวลเนี่ยเขาจะทำเป็นแนวแบบอัดแก๊สมาค่อนข้างซ่านะครับกลมๆ กินได้เรื่อยๆอันนี้ผสมโสมกลิ่นก็ออกแบบจีนๆหน่อยอ่ะเนี่ยโซนนี้เป็นโซนจีนๆหมดเลยนี่ก็โสมอะไรเนี่ยโสม plus เลยเหรอโสม plus นี่คือชื่อเครื่องดื่มมึงเลยใช่ไหมเนี่ยผสมโสมเกาหลีสกัดน้ำผึ้ง อันนี้กลิ่นแบบยาเลยอะยาจีนงั้นเนี่ย จีนจีนหนุ่ยหนุ่ยจีนจีนมนมนอย่างนั้นอะโสมโสมเลยอะนัวนัวหน่อยโสมอินซัมนี่เราเคยได้ยินนะ อุ้ยอันนี้สีแบบออกดำๆเนี่ย เฮ้ยดีว่ะรสมันจะไม่เข้มข้นมากอ่ะค่อยๆจิบแล้วมันจะจางๆแล้วมันกินได้นานกว่า G2 อ๋ออันนี้ของ Red Bull นะครับมีรูปวัวอยู่ผสมโสมเอเชียสกัด เขาบอกรู้หรือไม่เซลล์สมองมีหลายล้านเซลล์ที่เชื่อมผ่านระบบประสาททำให้คุณสามารถจดจำคิดวิเคราะห์ได้อย่างดีเยี่ยมรู้อย่างนี้ต้องดูแลสมองให้ดีๆเขาบอกว่าวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง
จริงๆเซลล์สมองคนเรามีแค่ 84,000 เซลล์เองนะ
<laughs> สีก็จะเป็นเหมือนกระทิงแดงนะครับเข้มข้นขึ้นมาอีกสีจะเข้มกว่านิดนึงจะโสมก็ไม่โสมจะกระทิงแดงก็ไม่กระทิงแดงอ่ะคือพูดง่ายคือเหมือนเอา ไอ้โสมเมื่อกี้ โสมพัดโสมอะไรเนี่ยแล้วเอามาเทผสมกับกระทิงแดงแบบ อย่างละครึ่งอ่ะพอดีอย่างนั้นเลยโสมยี่ห้อชินจูเครื่องดื่มน้ำโสมแดงผสมเก๊กฮวยด้วยไม่มีคาเฟอีนว่ะ เดี๋ยวรสมันคุ้นๆมากเลยเหมือนเรากินยาน้ำอะไรสักอย่างกินแล้ว ก็ดีนะพอสมควรแต่มันหวานต้องกินแบบใส่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเคยังเป็นโสมอยู่นะครับเครื่องดื่มตาโสมเกาหลีตาตังกุยจับนะครับขายดีอันดับหนึ่งเขาบอก นี่ขมเลยอะรสมันจะค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็กลมมนๆหน่อยเข้มข้นกว่าตัวโสมทั้งหมดที่เรากินมาเครื่องดื่มตาคิวปิดเฮิร์บมิก น้ำผึ้งดอกไม้ป่าเดือน 5 เห็ดหลินจือโกจิเบอร์รี่กระชายดำครบเครื่องครบเครื่อง กลิ่นเหมือนพวกนี้หัวเชื้อตกปลากลิ่นวานิลา คือรสไม่ได้เข้มข้นอะไรมากครับหอมๆเหมือนพวกกลิ่นวานิลา artificial นิดนึงแต่ว่าด้วยผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่เขาใส่มาเนี่ย ผมถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์ต่อร่างกายนะอันนี้คิวปิด Herb Vit ก็คือสมุนไพรและวิตามินซีสูงแล้วก็วิตามินบีรวมแบบเยอะมากๆ เหมือนเรากินน้ำเก๊กฮวยที่แบบเข้มข้นแล้วมันจริงๆเหมือนอย่างของพวกดอยคำเนี่ยขมๆฝาดๆนิดๆอ่ะคิวปิด Herb Mix ตังกุยเก๋ากี้ขิงขมิ้นชันดอกคำฝอยใบบัวบกน้ำผึ้ง คือเร็วๆนี้ผมเพิ่งไปตึกหมอจีนตรงโรงพยาบาลหัวเฉียวมาเดินเข้าไปอ่ะมันจะเป็นกลิ่นอย่างนี้เลยกลิ่นยาจีนอ่ะ เฮ้ยเหมือนเรากินเกตเตอเรดที่มีพวกยาจีนอยู่ซึ่งแม่งเจ๋งนะเนี่ยชื่นใจนะเครื่องดื่มหยินหยางผสมถังเช่าโสมสมุนไพรจับเลี้ยง10ชนิด โอ้โหอันนี้แม่งจีนกว่าจีนสุดๆเลยอ่ะอันเมื่อกี้เดินเข้าโรงพยาบาลหมอจีนใช่ไหมแต่เนี้ยมึงเดินเข้าไปในห้องที่เขาจัดยาจีนอยู่ข้างๆอ่ะยาจีนเลย รสชาติแม่งโหดมากคือเหมือนเอายาจีนไปต้มอ่ะใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะ อย่างนั้นเลยครับอะไรเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยเครื่องดื่มสมุนไพรตาพญานาคนะครับกระชายดำดอกคำฝอยอบเชย กัวราน่า ถามว่าชูกำลังไหม ก็อาจจะชูแหละเฮ้ย
เฮ้ย
กินเหมือนเวลาล้างแก้วอ่ะแล้วล้างซันไลต์ออกไม่สะอาดอ่ะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะถ้ามันเป็นกลิ่นที่อยู่ในเครื่องดื่มอยู่เลยอ่ะมันอาจจะดีก็ได้
แต่จริงอันนี้ถือว่าได้รับความนิยมมากนะ คนโคตรชอบกันเลยนะบริษัทเดียวกับยาสตรีเพชรพาดตาพญานาค
เฮ้ย ผมว่าโอเคนะเป็นกลิ่นแบบสมุนไพรกินแล้วสดชื่นเลยตาพญานาคเครื่องดื่มสมุนไพรเหมือนกันอันนี้ใส่ถังเช่าตังกุยกระชายดำ กลิ่นต่างกันเมื่อกี้นะ กลิ่นเหมือนนี่เว้ยไอติมดอกไม้อร่อยนะเนี่ยไม่มีคาเฟอีนนะครับแล้วก็1ขวดพลังงาน40กิโลแคลอรี่สิงโตคำรามเครื่องดื่มสมุนไพรสกัด8ชนิดทำไมท้ายๆแม่งเป็นแบบมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยวะมะขามป้อมกระชายดำเจียวกู้หลานโกจิเบอร์รี่น้ำผึ้งแล้วก็โสมถังเช่าด้วยนะ กลิ่นแบบพีชหน่อยว่ะหอมๆอ่ะคือถ้าเอาไปทำเป็นกลิ่นเป็นน้ำหอมอ่ะน่าจะดีเลยแหละอร่อยนะเนี่ยไฮโปรเว้ยกระชายดำเพื่อหนุ่มๆความแข็งแรงของหนุ่มๆแถบพลังงานอ่ะแล้วแบบพุ่งทะลุสีเขียวไปเลย กลิ่นเหมือนนี่เลยเหมือนเวลาไปยืนหน้าเตาขนมโตเกียวอ่ะรสเหมือนกินกะละแมสีดำอ่ะก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่ก็ ไม่ใช่ว่าอร่อย ขวดสุดท้ายแล้วนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรแบบไม่มีคาเฟอีนพริกไทยดำถั่งเช่าขมิ้นชันและกระชายดำตราอัศวิน ใช้หญ้าหวานนะครับในการแต่งรสหวาน ไม่อะพริกไทยดำเนี่ยมันไม่ควรเอามาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับเหมือนกินต้มอะไรทุกอย่างแล้วใส่พริกไทยแล้วแบบทำให้มันหวานๆแล้วใส่กลิ่นผลไม้รวมเข้าไปอ่ะกลิ่นเหมือนเวลาเดินเข้าไปในห้าง B2S อ่ะแล้วเดินเข้าไปตรงโซนเครื่องเขียนอ่ะมันจะเป็นกลิ่นแบบนั้นอ่ะโอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องดื่มชูกำลังและเครื่องดื่มสมุนไพรทางเลือกในวันนี้นะฮะตอนนี้ก็รู้สึกดีพอควรนะฮะชอบอันไหนถูกใจไหนนะครับก็ไปหาซื้อมาลองชิมกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปหาอะไรทำก่อนนะฮะ